สวัสดีครับ นี้มาดู ISEKI นะครับ ตัวนี้เป็น Land Hope นะครับ หรือ ที ยู นะครับ หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องสามสูบ เป็นเครื่อง Direct นะครับ ตัวนี้ โฟร์ wheel พวงมาลัย power ครับ ตัวนี้มาดู body รอบคันนะครับ อันนี้สีเดิมนะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้มีกระบอกปรับเอียงมานะครับ มีหูลากเทรลเลอร์มาแล้วนะครับคันนี้ ก็ดอกยางดีทั้งสี่เส้นนะครับ ยางคู่หลังใหม่นะครับ ครับ อันนี้ body สีน้ำเงินนี่เดิมๆนะครับ สีตัวก็มีสาดบ้างครับ แต่เฉพาะเครื่องสีอะไรเดิมๆหมดนะครับ อันนี้ นี้มาดู body รอบคันนะครับ ไม่มีผุนะครับตัวนี้ครับมาดูเกียร์นะครับ อันนี้เป็น slow นะครับ slow มีสี่ระดับนะครับ อันนี้เกียร์หลักครับ เดินหน้าสามเกียร์ครับ ถอยหลังหนึ่งเกียร์นะครับ ก็ เวลาเดินหน้าก็จะเป็นหนึ่ง สอง สามครับ แล้วก็มี slow อีกสี่นะครับ ก็อันนี้จะเป็นเกียร์ R นะครับ เป็นเกียร์ถอยหลังครับ ก็จะตามหัวเกียร์นี้เลยนะครับ เกียร์ก็ใช้งานง่ายนะครับ เข้าใจง่ายครับ ตัวนี้เป็น พี ที โอ นะครับ พี ที โอ ปั่นตัดหญ้าเอ่อจะมีสามระดับนะครับ ปั่นตัดหญ้า ปั่นฉีดยาครับ ปั่นแอร์บัสครับ มีสามระดับ ตัวนี้ไฮดรอลิกหลังนะครับ ขึ้นลง ก็ตัวนี้จะเป็น โฟร์ wheel ครับ ใส่ได้ปลดได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเครื่อง direct ครับ ก็เหยียบคลัตช์แล้วก็สตาร์ทได้เลยนะครับ ครับ เครื่องติดง่ายนะครับ เป็นเครื่อง direct ติดง่ายนะครับ นี้ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวก็ติดนะครับ อันนี้ไฟหน้า นี้แต่นะครับ เดี๋ยวไปดู พี ที โอ นะครับ ดู พี ที โอ นะครับ พี ที โอ ตัวนี้มีปั่นสามระดับนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็อันนี้ไฮดรอลิกครับ นี้ขึ้นไวลงไวอยู่นะครับ วางช้าวางไวเราปรับได้นะครับ ตัวนี้ครับ ก็ตัวนี้มีกระบอกปรับเอียงนะครับ ปรับบนรถได้เลยครับ นี่ครับ ขึ้นลงตามพื้นที่เลยนะครับ ปรับตั้งฐาน ใช้ตัดหญ้านะครับ พื้นที่เอียงก็ปรับตามพื้นที่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ได้ใช้นะครับ ตัวนี้ปรับตั้งฐานนะครับ ครับ นี่เดิมๆนะครับ มีคันเร่งนะครับ ก็ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับ อ่า นี่ครับ ผู้สูงอายุก็ขับได้นะครับ เด็กก็ขับได้ครับ นี่ พวงมาลัยไม่หนักนะครับ อ่า นี่ครับ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power ครับ ไฟหน้าติดนะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ อ่านี่ครับ อันนี้เครื่องยนต์อ่าท่อนนี้สีเดิมหมดนะครับ ขึ้นมาข้างบน ตัวนี้เป็นปั๊มไฮดรอลิกนะครับ อันนี้ปั่นไฮดรอลิก อันนี้จะปั่น power นะครับ นี่ที่เติมน้ำมัน power ครับ ดูพวกแป๊บพวกปั๊มนะครับ ก็เดิมๆนะครับ ดูไอระบายนะครับ ก็รถเครื่องดีอยู่นะครับ ติดง่ายนะครับ เครื่องร้อนเครื่องเย็นติดง่ายครับ ติดทีเดียวครับ น้ำนะครับ น้ำก็ปกตินะครับ ตัวนี้ เป็น Land Hope หนึ่งแปดศูนย์ครับ นี่ ก็มีซิงค์มีอะไรอยู่นะครับ ตัวนี้ดับก็ดับที่สวิตช์กุญแจนะครับ อ่านี่ครับ ดับที่สวิตช์กุญแจได้เลย ครับ ก็เป็น ISEKI Land Hope นะครับ หนึ่งแปดศูนย์ครับ เป็นสามสูบเครื่อง Direct ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับ ขับสี่ได้ขับสองได้ครับ โฟร์ wheel ก็อันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน บาทนะครับ ราคานี้ไม่ไกลผมจะส่งให้นะครับ ก็สนใจไงก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า นะครับ เป็นเบอร์โทรและเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ หรือมาดูตัวจริงมาลองขับได้นะครับ แถวสี่แยกซอยสิบสองนะครับ อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ หรือเปิด Google Map ก็ได้นะครับ พิมพ์ว่าโอซอยเก้าลพบุรีครับ ก็จะขึ้นตามตำแหน่งนะครับ ก็มาลองดูลองขับได้นะครับ ครับ ก็ตัวรถก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่มากนะครับ ความกว้างอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะครับ ก็ กำลังทำรุ่นข้าวโพดครับ หยอดข้าวโพดได้ครับ ตัวนี้เป็น โฟร์ wheel เข้าร่องสวนครับ ตัดหญ้าอะไรอย่างนี้ครับ ก็ ตัวก็ ไม่ได้ยาวมากนะครับ ก็คล่องตัวนะครับ อันนี้ เลี้ยวกลับหัวงานก็ง่ายครับ ก็สนใจไงก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เป็น หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ แต่ ซี ซี ก็ใกล้เคียงกับ คูโบต้า บี ยี่สิบเอ็ด บ้านเรานะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซีซี เลย ครับ ก็ ซี ซี ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ครับ ครับ สนใจไงก็ติดต่อสอบถามมานะครับ ขอบคุณครับ